สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ นี่ครับพี่น้องนี่มานี่ ปาดปาดปาดคนมาเห็ดหยังครับเสียพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับ คนมาเห็ดหยังกัน ครับนี่ เกิดอิหยังขึ้นครับพี่น้องคนมาคือมาหลายแท้
เอายูทูบเบอร์ไหม
เพิ่นมาเฮ็ดหยังนี่ครับ เพิ่นมาเฮ็ดหยังก่อน
มาติดตั้งเสาทัดแล้ว
แม่นบ่ครับ โอ้ ว่าอยู่คนคือมาหลายแท้
ติดตั้งได้บ่พูเนี่ย
จังว่า โอ้
ตั้งเสาอีกเสาโทสัน
ว่าแม่น ยกเสาบ้าน <laughs> นี่ครับลุงหนวดมาส่องลุงหนวดครับว่าเราเฮ็ดหยังครับ อ๋อ นี่ครับ
ว่ากันใส่หันใส่ซีจ่อมาได้
อ๋อ ระบบจอ <laughs>
เป็นยังครับอาจารย์
เฮ็ดหยังครับ
เตรียมพร้อมเตรียมอุปกรณ์จอครับ
ป๊าดหลายแท้ครับ
หลาย เหลือไปจับซื้อ
<laughs> จอหลาย
จอมันหลาย
<laughs>
เอานอนอีกตัวหนึงว่ะ
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งนี่พุ่นน่ะ
ครับจะตัดไปตอน
ฮะ อิหยังก่อน เปลี่ยนไปเนี่ย เอาครับพี่น้อง โอ้ ระวังครับเบิ่งระวังระวังระวังโอ้ <laughs> อ๋อ โอ้ บ่ แต่จะตั้งเสาทัดกับเมื่อยแล้ว <laughs> มีพี่น้องสวย
ตั้งเสาทัดกับปวดหัวแล้ว
สองเสาครับสองเสา โอ้ นี่ครับเพื่อความปลอดภัย ของพี่น้องหน้าเวทีครับก็ เขามีเสายั่งเสาค้ำครับ แล้วก็จะมี ตีนเป็ด ไว้ถ้าขันอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นพื้นปูนก็เลย บ่ทันใส่ตีนเป็ดครับ นี่เรา ครับ <coughs> ปลอดภัย ปลอดภัย 100% ครับ
ไปไปขึ้นไปปรับขึ้นไป ไปว่าแล้วจำมึงคุณไม่นั่งมีด้วยเราหมุนอยู่อ่ะ ไปไปปรับปรับจะไปเลี้ยงให้มันตรงไหม
<laughs> หนักแม่น เราบีมอีกเด้ เพื่อน BW <laughs> ได้แล้วบ่ <laughs> นี่ครับ <coughs> จ้ะสูงขนาดพี่น้อง นี่เสาหนึ่งนะครับ นี่ครับสองทาง
เอาน็อตสามกล่องมันดีอยู่ไหน นี่นะไปใส่หรอบุ๊
ปื๊ด
ยกนั่นน่ะกูได้สิยกก็ยก
<laughs>
เอื่นไผไผกันหนีเนาะ ตายตายตาย
ฟังปุ่นบ่ท่านมีคนขึ้นครับ
ไอ้บทบ่ได้ขึ้นไปติฟังน่ะ
<laughs>
ไปใส่ น้ำมากินไป
เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> โอ้นี่ครับ ตอนนี้ก็ เพิ่นกำลังขึ้นโฟไฟแล้วก็ เพิ่นกำลังขึ้นโฟกัสไฟแล้วก็สิตั้ง address ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิ ลงมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ